ลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมมากกว่า170,000เชิญเลย
มากกว่านี้เรียนเชิญได้นะอยู่ในกลุ่มไอด้วยนะเรียนแจ้งก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณลูกค้าถ้ามากกว่า170,000เรียนเชิญได้
ลูกค้า200,000 บาทก็ได้ไหม200,000
200,000รับอยู่ไหมคะ
200,000 บาทก็ได้ไหม
200,000รับอยู่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
รับเปิดได้นะ
ได้ prerunner ไปอยู่นะ
อ่ะให้ราคาก่อนไหมคะที่ราคา200,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ รับไหม200,000
เสนอมาอยู่ที่170,000มากกว่านี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะขยับราคาได้มากกว่านี้72
172,000 บาทขอบพระคุณมากค่ะ
200,000ไม่ได้เหรอคะ
<laughs> มีราคาแจ้งมา172,000มากกว่านี้อีกสักหมื่นสองหมื่นพอจะไหวไหมคะ
ขยับราคาเป็นหมื่นได้ไหมคะ
ขยับราคาให้หน่อยเท่าไหร่คะ180,000นำเสนอมาแล้ว
180,000มาแล้ว
180,000นำเสนอมาแล้ว
180,000ที่อมนให้ราคามานะคะ
ค่ะ180,000ให้ราคามานะลานนะ
เดี๋ยวถามประกันให้นะ180,000ที่อมนให้ราคามาถ้าได้มากกว่านี้เชิญลูกค้ารถกลุ่มไอนะกลุ่มไอขาดสภาพเลยนะไม่รับผิดชอบเรื่องของสภาพรถและการโอนกรรมสิทธิ์ลูกดีโอนไม่ผ่านไม่รับคืน82ออนไลน์ราคาเป็นมีคู่แข่งนะลูกค้าสู้ต่อยกใหม่ได้เลยนะ182,000ออนไลน์แล้วค่ะถ้าได้มากกว่าเชิญกับ82ออนไลน์นะสู้ต่อยกได้เลยค่ะ182,000แล้วค่ะราคานี้กรรมการขายแล้วนะถ้าสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ182,000อยู่ที่ออนไลน์นะ182,000 4,000 ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ184ที่เอาราคา84ที่ร้านนะสู้ต่อไป6,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ186ราคาแล้ว8,000ราคาไปแล้วค่ะ188ออนไลน์นะ90ราคาไปแล้ว2,000ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ192,000ที่ร้านแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะกลุ่มไมโอไม่ผ่านไม่รับคืน4,000
เปลี่ยน
6,000 ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ196ที่ร้านค่ะกลุ่มไมโอไม่ผ่านไม่รับคืนนะ98ออนไลน์2 บาทที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ200,000ที่ร้านประมูลแล้วค่ะ2,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วสู้ต่อยกใหม่นะ4,000ราคาไปแล้วค่ะ204,000ที่ร้านประมูลแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ204,000ที่ร้านนะ204,000
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
6,000ออนไลน์ค่ะ206,000ออนไลน์สู้ต่อยกใหม่ได้เลยนะลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ206,000อยู่ที่ออนไลน์นะ8,000 ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ208,000ที่ร้านนะออนไลน์สู้ต่อปีใหม่รบกวนสินค้าที่ค่ะออนไลน์กดใหม่นะ10,000ราคาไปแล้วค่ะ201,000ออนไลน์1214ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ214,000ที่ร้านแล้วค่ะสู้ต่อปีต่อได้เลย6,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ216ออนไลน์2820แล้วค่ะไปแล้วค่ะ220,000บาทออนไลน์นะกลุ่มไอโอไม่ผ่านไม่รับคืนนะลูกค้าตรวจสอบบริเวณเลขคัสซีนะคะคันนี้ค่ะ220,000ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ220,000บาทอยู่ที่ออนไลน์นะ220,000บาท220,000บาทนับหนึ่ง
เปลี่ยน เปลี่ยน
2,000ที่ร้านนะ222,000ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อปีใหม่ได้เลย222,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
4,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ224อยู่ที่ออนไลน์นะ224,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
6,000ราคาไปแล้วค่ะ8,000ราคาไปสมัยค่ะลูกค้าปิดราคาได้เลย228ออนไลน์ค่ะ228,000นับหนึ่ง 30ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ230,000บาท230,000บาทนับหนึ่ง 230,000บาทนับ 2 230,000นะอยู่ที่ลานประมูลถ้าได้มากกว่าเยอะค่ะ232,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ232,000นับหนึ่ง 232,000นับ 2 232,000 4,000ที่ลานแล้วค่ะไปแล้วค่ะ234ลานประมูล234,000นับหนึ่ง 234,000นับ 2 234,000บาทอยู่ที่ลานประมูลนะมากกว่า236,000แล้วค่ะไปแล้วค่ะ236ออนไลน์นะ236,000นับหนึ่ง 236,000นับ 2 236,000อยู่ที่ออนไลน์เป้าหมาย30228นะได้มากกว่าชิ้นนี้เชิญเลยค่ะ236,000บาท
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสอง หนึ่ง น้ำสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง น้ำสอง
นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายนะคะที่ราคา 236,000 บาทออนไลน์หมายเลข 30228 ค่ะ 30228 ประมูลเฉพาะ 236,000 บาทนะคะเดี๋ยวแจ้งในกลุ่มไอนะคะตามสภาพรับชอบสภาพประกันโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีโอนไม่ผ่านมารับคืนทุกกรณีบริจาคของกับประมูลราคาขอบคุณค่ะ